ย้อนเหตุการณ์กลับไปพูดคุยถึงเหตุการณ์วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับนักทุนครับก็คือว่าดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้ 0.81% S&P 500 ปิดบวก 0.90% แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก 1.22% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดบวกที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันศุกร์หลังจากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักทุนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย อาจจะอ่อนแอเกินไปก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่าตัวเลขตลาดแรงงานนั้นมันออกมาดีมากมายขนาดนี้เลยนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะครับได้ออกมากล่าวเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมในคืนวันศุกร์นะเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์ของอิสราเอลเขาคงจะพิจารณาทางเลือกอื่นแทนที่จะโจมตีแหล่งน้ำมันของอิหร่านพร้อมกับระบุเสริมว่าเขาคาดว่าอิสราเอลนั้นจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะตอบโต้อย่างไรต่อการยิงขีปนาวุธของอิหร่านในสัปดาห์นี้ครับ มาดูกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันศุกร์นะครับก็คือตัวเลข Non-Farm Payroll ที่ได้มีการประกาศไปแล้วนะครับรายงานโดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ว่าตัวเลข Non-Farm Payroll ของเรานั้นเพิ่มขึ้น 254,000 ตำแหน่งในเดือนกันยายนสูงกว่าที่ตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 147,000 ตำแหน่งหลังจากเพิ่มขึ้น 159,000 ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมครับส่วนอัตราการว่างงานนั้นปรับตัวลงสู่ระดับ 4.1% ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 4.2% และก็ต่ำกว่าระดับ 4.2% ในเดือนสิงหาคม นายปีเตอร์คาดิโลหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของตลาดหลักทรัพย์สปาร์ตันแคปิตอลได้กล่าวไว้นะครับว่าข้อมูลดังกล่าวที่ถูกรายงานออกมานั้นก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 4 มีแนวโน้มที่จะยังคงดำเนินต่อไปในอัตราที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับนักทุนได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำและก็รวมถึงหลายๆสินทรัพย์ที่ตรงข้ามกับ US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงซะทั้งหมดเลยเป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่าความคาดหวังการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจากก่อนหน้านี้นะครับ 0.5% น่าจะยังมีลุ้นนะว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเยอะหน่อยแต่ ตัวเลข Non-Farm Payroll ก็ออกมาดีซะเหลือเกินครับก็เลยทำให้ความคาดหวังการลดดอกเบี้ย 0.5% มันมีความเป็นไปได้เหลืออยู่เพียงแค่ 7.2% เท่านั้น ในทางกลับกันความคาดหวังการลดอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 0.25% ก็กลับปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงมากเลยครับคือโอกาสหรือว่าความเป็นไปได้เนี่ยมีสูงถึง 92.8% เลยทีเดียวนี่ก็เลยเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม ราคาทองคำดันดีดสลับกลับขึ้นมาเฉยเลย หลายๆท่านงงและสงสัยว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมตัวเลขนอนฟาร์มทองน่าจะลงสิคุณครับแล้วเขาดันขยับปรับตัวกลับขึ้นมา สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าแม้ว่าความคาดหวังการลดดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิมนะแต่อย่างไรก็ตาม เขาก็จะยังเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าตัวเลข Non-Farm Payroll ประกาศออกมาแล้วจะทำให้ราคาทองคำต้องกลับไปเป็นหน้า sell เลยถ้าเป็นกรณีแบบนั้นจะเป็นกรณีที่ว่าเอาละเฟดไม่ลดดอกเบี้ยแล้วไม่ใช่แค่ 0.5 หรือ 0.25 แต่ไม่ลดแล้วนะครับถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะไหลลงอย่างรุนแรงเลยด้วยแหละครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะถึงสาเหตุการฟื้นตัวกลับขึ้นมาของราคาทองคำ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างโดยภาพรวมก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกนะครับคือสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้67เซนต์ โดยมีสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางให้แรงสนับสนุนอยู่ครับทุกท่าน สัญญาน้ำมันดิบนะฮะ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกเช่นเดียวกันในคืนวันศุกร์ครับและก็ปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์มากที่สุดในรอบกว่า1ปีโดยได้รับแรงหนุนจากผลกระทบที่เพิ่มขึ้นจากสงครามในตะวันออกกลางแม้ว่าการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันนั้นได้ถูกจำกัดเนื่องจากประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้เตือนให้อิสราเอลหลีกเลี่ยงการโจมตีแหล่งผลิตน้ำมันของอิหร่านครับทุกท่าน ทีนี้ครับเมื่อเราได้รู้แล้วว่าราคาน้ำมันเนี่ยที่ขยับปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรผมก็เลยไปลองดู paper ครับนักลงทุนครับของนักวิเคราะห์เขามองสถานการณ์ดังกล่าวว่าอย่างไรบ้างคือมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ยคาดว่าอาจจะมีการโจมตีนะฮะในส่วนของตัวโครงสร้างพื้นฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็นแหล่งผลิตน้ำมันต่างๆของอิหร่านรวมไปถึงนะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์ด้วยนะฮะโรงงานผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนมีอะไรบ้าง6 power plant นะครับโรงไฟฟ้ามีในส่วนของตัว2 oil field มีโรงกลั่นน้ำมันมี oil terminal ด้วย และก็ยังมีในส่วนของตัวแหล่งก๊าซธรรมชาติอีก3แห่งด้วยกัน จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าตามที่สำนักข่าวได้มีการรายงานมาเนี่ยเขาประเมินว่าถ้าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านกลับก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมุ่งเป้าไปยังอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน หลังจากนั้นนะครับทางวาณิชกิจรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาโกลแมนแซกก็ออกมาคาดการณ์นะฮะว่าราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นอีก20ดอลลาร์เลยหากว่าอิสราเอลโจมตีแหล่งผลิตน้ำมันของอิหร่านจริงๆคุณดาอันสตรอยเวนหัวหน้าฝ่ายวิจัยด้านสินค้าโภคภัณฑ์โลกของโกลแมนแซกนะครับเปิดเผยในรายการ Squawk Box Asia ของสำนักข่าว CNBC เขาบอกว่า หากการผลิตน้ำมันของอิหร่านนั้นลดลง1ล้านบาร์เรลต่อวัน ก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งขึ้นประมาณ20ดอลลาร์บาร์เรลต่อ วันเลยทีเดียวก็ขออภัยครับไม่ใช่ต่อวันนะเขาบอกว่าพุ่งขึ้นประมาณ20ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปีหน้า หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ปีหน้าก็ได้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าอิสราเอลจะมีการโจมตีเมื่อไหร่ คุณสตรอยเวนกล่าวว่าการคาดการณ์ดังกล่าวนั้นอยู่บนสมมติฐานที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันและก็ชาติพันธมิตรหรือ OPEC Plus ไม่ได้เพิ่มการผลิตน้ำมันเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ถ้าหากว่าสมาชิกของ OPEC Plus อย่างเช่นซาอุดิอาระเบียและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชดเชยการสูญเสียการผลิตน้ำมันที่หายไปบางส่วนราคาน้ำมันนั้นก็อาจจะปรับตัวขึ้นน้อยกว่านั้นโดยอาจจะปรับตัวขึ้นไม่ถึง10ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายความในส่วนของตัวปัจจัยดังกล่าวก่อนนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมทุกคนนั้นได้มองเห็นภาพ ทางด้านของนักวิเคราะห์เนี่ยประเมินสถานการณ์ไว้แบบนี้ครับทุกท่านเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าอิสราเอลโจมตีนะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันของอิหร่านซึ่งถ้ามันทำให้อิหร่านไม่สามารถผลิตน้ำมันประมาณ1ล้านบาร์เรลต่อวันได้ถามว่า1ล้านเนี่ยเยอะแค่ไหนก็ได้บอกว่าทั่วโลกผลิตน้ำมันต่อวันนี่คิดเป็นประมาณวันละ100ล้านบาร์เรลเพราะฉะนั้น1ล้านบาร์เรลก็คิดเป็นประมาณ 1% ของปริมาณการผลิตทั่วโลกครับดังนั้นราคาน้ำมันก็อาจจะพุ่งแรงนะฮะจากราคาปัจจุบันที่74บวกไป20เหรียญก็7 8 9 อ่ะ94 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับก็จะเกือบโอ้โหเกือบร้อยเลยแหละครับก็จะพุ่งขึ้นได้อีกไกลเลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าอิหร่านเนี่ยสูญเสียกำลังการผลิตจริงแต่ก็แน่นอนว่าอิหร่านไม่ใช่ประเทศเดียวบนโลกใบนี้ที่เขาผลิตน้ำมันนะครับก็ยังมีประเทศอื่นๆที่เป็นสมาชิกสามารถผลิตชดเชยส่วนที่มันสูญหายไปได้ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อมาชดเชยสิ่งที่มันสูญหายไปมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเพิ่มนะฮะในปริมาณเท่ากันเลยกับที่มันหายไปราคาน้ำมันที่เคยดีดตัวขึ้นเพราะข่าวสงครามจะเกิดอะไรขึ้นร่วงนะครับเขาจะร่วงแรงเลยกลับลงมาอยู่ที่จุดเดิมหรือไม่ก็บริเวณใกล้เคียงกัน อันนี้พี่ๆนักลงทุนพอจะมองเห็นภาพไหมครับถ้าเกิดว่าใครมองเห็นภาพและเข้าใจรบกวนช่วยพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจกันจริงๆเผื่อบางคนเห็นมีข่าวสงครามผมจะทำการบายน้ำมันจะทำการบายทองคำอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งมันไม่ใช่มันจะต้องดูเหตุและผลด้วยว่ามีใครที่จะเข้ามา support สถานการณ์ดังกล่าวได้หรือไม่ ต่อมานะครับมาดูกันที่ข่าววันเสาร์อาทิตย์กันสักนิดหนึ่งครับมีอะไรบ้างมีสงครามไหมมีครับผมอิสราเอลโจมตีมัสยิดในกาซาเสียชีวิต24รายเจ็บเกือบร้อยยังมีข่าวนะครับที่ว่าอิสราเอลเดินหน้าถล่มตอนใต้ของกรุงเบรุตอย่างหนักด้วย ทางข่าวของนะฮะ Twitter นะฮะหลายๆสำนักเนี่ยก็มีการรายงานเป็นเสียงเดียวกันเลยครับนั่นถือว่าสงครามเนี่ยยังคงดำเนินการต่อไปแล้วก็จะมีความรุนแรงทวีคูณมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยจนล่าสุดแล้วที่ผมได้รายงานกับนักทุนไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่าอิหร่านนั้นได้มีการประกาศนะครับยุติเที่ยวบินทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านภายในประเทศนะเขาบอกว่าจะยุติ เขาเรียกว่าจะมีการปิดน่านฟ้านะครับเอาขออภัยทางตะวันตกของประเทศตั้งแต่วันที่9ขออภัย <laughs> วันนี้เป็นอะไรเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเลยครับ ก็คือปิดน่านฟ้าก่อนเพื่อเป็นการป้องกันว่าอิสราเอลเนี่ยจะโจมตีเรากลับหรือเปล่านะ ก็เลยต้องกระทำการใดๆก็ตามเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมนะฮะกับขีปนาวุธ 2,000 ลูกเลยนะครับ หากว่าอิสราเอลได้โจมตีกลับมายังอิหร่านจริงๆ บางท่านสงสัยนะว่าครั้งที่แล้วนี่มันร้ายแรงหรือเปล่าคุณที่อิสราเอลโจมตีไม่ใช่ที่อิหร่านเนี่ยโจมตีอิสราเอลก็ตกประมาณ 200 ลูกครับที่อิหร่านถล่มอิสราเอล 200 ลูกนะ แต่ครั้งนี้อิหร่านเนี่ยเตรียมตัวไว้แล้วประมาณ 2,000 ลูก เพิ่มเติมกว่าเดิม 10 เท่าตัวเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังครับนักทุนครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดเลยที่ผมได้รวบรวมมาให้กับนักทุนฟัง ขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน 5 นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ 5 นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ตรงนี้ครับมาดูกันนี่เอาหน้าจอใหญ่ๆเปิดบัญชีจริงกดเข้าไป1ครั้งหลังจากนั้นครับนักทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส100นักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้ว100โบนัสที่เหลือ100ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักทุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก7เหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงิน7เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรด1หลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ3เหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า KRUPAO คูเปา123แค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ80เหรียญ100เหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม